อืม ตื่นเช้ามาทำอะไรดีนะ อืม ลงมาลงมาลงมา อืมไปซื้อข้าวให้หน่อยดีโอเค บายเดี๋ยวไปซื้อข้าวแป๊บหนึ่งนะ
เอ๊ะระหว่างที่โตมาตุยตูดของตัวเดียวกับกับคนข้างบ้านหรือจะเลือกไม่โดนหรือจะเลือกหรือจะให้คนข้างบ้านโดนตุยแทน
แป๊บนึงเดี๋ยวไปซื้อข้าวให้แป๊บนึง แป๊บนึงเดี๋ยวไปซื้อข้าว
จะเลือกให้นิวโดนตุย
อืม
ไม่มีไม่มีทอยแรงคุณแทนแล้ว
แล้วก็หยิบตังค์
ก็เชื่อว่ามันจะมีซอยนั้น
สามชิ้น
ไม่ไม่ต้องคิดคนขึ้นมาเองสิ
อืม อืม
เดี๋ยวคาร์บอยอยู่ไหนแล้ว
จากนั้นก็
คาร์บอยอยู่นี่ไง
อ๋อนี่ไม่ใช่หมายถึงในในรายชื่อเราคาร์บอยอยู่ไหนแล้ว
แล้วก็แบบกินไก่
เนาะ
มาเหมือนกันนะเฮ้ยพี่จะขอกิน
เออถ้าเกิดถ้าเกิดมีคาร์บอยให้จะรู้สึกดีไหม
รู้สึกหัวร้อน
ต้องดีไงต้องต้องรู้สึก ก็จำไว้นะครับอยู่หนูน้องๆก่อนจะกินเอออา
ครับ ขอซื้อของเลยครับ
แข็ง ไม่ต้องล้างมือให้สะอาด
อันนี้หนึ่งชิ้นอืม
อ่า
อ่าชีส
แล้วก็ไม่ต้องเช็ดให้แห้ง
อืม
หยิบส้อมมาจิ้มที่ปลั๊กไฟ
อืมอืม ถ้าได้แล้วกัน
จิ้มไหมจิ้มไหม
ไม่จิ้ม
โอเค ซื้อของนะครับนี่ครับ ตังค์ครับ ก็ซื้อพอดีนะครับ ได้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 
อะไร
จิ้มจิ้มเขาทำอะไรจิ้มจิ้มที่ปลั๊กไฟไหมจะจิ้มไหมจิ้มจิ้มที่ปลั๊กไฟอ่ะ
ไม่จิ้มอ่ะ
อืมได้
จิ้มสิ
ของเรื่องของเรื่อง
ถ้านิวจิ้มนิวก็จิ้มไปคนเดียวเลย
ไม่เอาโต้ก็จิ้มตามถ้าเราจิ้มน้องก็ปลอดภัยเราโต้ถ้าเกิดน้องรอดมาได้เอาโต้ก็ต้องจิ้มด้วย
อืม
ไม่
อืม
ทำไมไม่จิ้ม
เดี๋ยวตาย
โปรดตามชมตอนต่อไป
จิ้มอร่อยเหรอ